อยากเทรด Forex แต่ไม่รู้ว่าจะเลือก Broker ยังไง แล้ว Broker เนี่ยมันมีหน่วยงานกำกับดูแลเหมือนกับหุ้นหรือเปล่า ถ้าอยากรู้ติดตามชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Forex อี พี ที่ แปด นะครับ อ่า หลายคนอาจจะมีคำถามและสงสัยนะครับว่าตลาด Forex เนี่ยเป็นอะไรที่แบบอู้น่ากลัวมากเลย เพราะว่าแบบได้ข่าวจากแบบพวก Forex สาม ดี นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวจะขอแยกแยะอย่างนี้ก่อนนะครับว่า Forex สาม ดี เนี่ยไม่ใช่ Forex แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นการแอบอ้าง Forex นะไปใช้ในการระดมทุนเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับ ไปใช้ระดมทุนกันเป็นแชร์ลูกโซ่ Forex ที่แท้จริงจะไม่มีการรับประกันผล ไม่มีการเอาเงินไปฝากกับคนอื่นนะฮะ แล้วก็ Forex เองเนี่ยเอาจริงๆนะถ้านั่งศึกษานะครับ มันไม่ใช่การพนันนะครับ มันมีการแบบศึกษาเป็นวิชาความรู้โดยเฉพาะทางแยกแยะไปต่างหากนะครับ แต่สำหรับหัวข้อวันนี้เนี่ยก็จะมาไขข้อความข้องใจนะครับว่าตลาด Forex เนี่ยมีหน่วยงานกำกับดูแลหรือเปล่า ก็แต่ก่อนนะครับบอกเลยว่าไม่มีนะฮะไม่มีคริสตศักราชปี สองพันหนึ่ง จนถึง สองพันสิบหก นะฮะ แล้วก็ สองพันหนึ่ง ถึง สองพันเจ็ด เนี่ยสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหราชอาณาจักรนะครับ เคยมีคดีฉ้อโกงในเรื่องของ Forex เนี่ยแหละ จนเกิดเป็นข่าวคึกโครมใหญ่โตนะฮะ จนเกิดเป็นข่าวคึกโครมใหญ่โตทำให้นะครับหน่วยงานที่ในอเมริกาและอังกฤษเองเนี่ยก่อตั้งหน่วยงานกำกับดูแลของ Broker Forex ขึ้นมานะครับ ของ Broker Forex ขึ้นมา ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับกลตนะฮะที่ทำหน้าที่ดูแลการตรวจสอบบริษัทที่ไปขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะฮะที่แรกเลยที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะก็คือสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษนะฮะหน่วยงานกำกับดูแลของสหราชอาณาจักรเนี่ยหน่วยงานแรกตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็คือ เอฟ ซี เอ นะฮะย่อมาจาก Financial นะครับ Conduct นะฮะ Authority หรือว่าหน่วยงานกำกับดูแลนะครับทางด้านการเงิน อันนี้เป็นของประเทศอังกฤษ ทีเนี้ยมันก็จะมีกฎระเบียบนะครับ คล้ายๆกับเหมือนแบบธนาคารเลยว่าการที่จะเปิดธนาคารได้เนี่ยจะต้องมีเงินทุนขั้นต่ำนะไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่เป็นเงินที่เป็นการวางหลักประกัน นอกเหนือจากระเบียบหรือวิธีการดำเนินการทางธุรกิจนะครับ อย่าง เอฟ ซี เอ เนี่ยก็จะมีการกำหนดไว้ว่า Broker ที่ต้องการจะ เปิดเป็น Broker ในประเทศของเขาและจะได้รับใบอนุญาตที่เป็น license นะ ประกอบกิจการเรื่องของ ซี เอฟ ดี เอส นะครับ หรือว่า future หรือว่าพวกสินค้าทางการเงินต่างๆเนี่ยจะต้องมีเงินทุนสำรองไม่น้อยกว่า หนึ่ง ล้านปอนด์มาเป็นหลักประกัน และต้องแยกบัญชีนะฮะ ต้องแยกบัญชีระหว่างบัญชีลูกค้าบัญชีบริษัทเนี่ยออกไป กรณีที่แบบบริษัทเกิดเจ๊งขึ้นมาเนี่ยเงินหลักประกันเนี้ยครับก็จะต้องเอาไปชดเชยให้กับลูกค้า อันนี้คือของประเทศอังกฤษนะฮะ อ่า ถัดมา ก็ตัวอีกตัวหนึ่งก็ได้รับความนิยมนะฮะ ก็คือถัดมาเป็นของอเมริกาเอ่อของออสเตรเลียก่อนนะครับ ออสเตรเลียเนี่ยก็ชื่อ เอ เอส ไอ ซี หรือ เอ เอส ซี นะครับ ก็เป็นหน่วยงานกำกับดูแลของจิงโจ้นะ แล้วก็เงื่อนไขต่างๆ อาจจะมีการผ่อนปลนมากกว่าของทางอังกฤษของทางทางอังกฤษนี้จะได้มาตรฐานสูงมากนะครับอ่าของจิงโจ้เนี่ยก็จะมีการแบบลดเงื่อนไขว่าสามารถ ให้นักเทรดเนี่ยคือ hedging ก็ได้นะ หรือแบบว่าเป็นแบบ scalping อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับ มันเป็นเหมือนกฎเกณฑ์ยิบย่อยนะฮะ แล้วก็จะมี อ่าที่เหมือนกันเลยคือจะต้องมีเงินเป็นหลักประกันไม่น้อยกว่าเท่านั้นเท่านี้นะฮะอ่าอย่างเช่นของออสเตรเลียเองเนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นกลตไม่มีกฎแบบ FIFO อะไรต่างๆนะครับ อีกที่หนึ่งนะอันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินก็คือของสาธารณรัฐไซปรัสนะครับ ซี วาย เอส อี ซี นะฮะของสาธารณรัฐไซปรัสเนี่ยอยู่ภายใต้กฎหมายควบคุมของสหภาพยุโรปนะครับ เวลาเราจะเลือก Broker เนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบ Broker